อันนี้จะ
มีคนขอเพลงจอนนี่ที่รักด้วยเหรอร้องไม่เป็น ส่งแอลเรียนรามดีกว่าไม่เคยร้องเลย คือเพลงที่หลายท่านพิมพ์มานะครับ จะเขียนไว้ในใน iPad แล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังเลือกว่าจะเอาเพลงอะไรมั่ง
ที่รู้สึกจะรักเหรอเพลงอะไรวะ
ส่งแอลเรียนราม ก่อนลา ก่อนลาเพลงอะไรหรือ ก่อนลา พิมพ์ไว้ก่อนพิมพ์ไว้ก่อนก่อนลาพิมพ์ไว้ก่อนสิก่อนลาเขียนไว้ ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาด ค่าโดยสารคนละบาท อุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม ขับรถสองแถวส่งให้แอวเรียน แอวก็มันเพียรขยันไปเรียนรอบค่ำ ทุกเย็นถึงวินรับส่งยุพินถึงบ้านประจำ รักกันไม่เคยเกินกล้ำสำเร็จจากรามระวังแต่งกัน พอขึ้นปีสี่ คนดีย้ายมาเปลี่ยนแปลง แอวไปนั่งรถมาสแตง ติดแอร์สีแดงรับส่งทุกวัน เป็นลูกเศรษฐีห้อยกระบี่ในร้อยสามพราน แฟนใหม่แอวมีหลักฐานสองแถวโดยสารแอวเลยไม่มอง เดี๋ยวนี้สองแถวขาดแอวนั่งเคียง เหลือไว้แต่เพียงบอกเปล่าที่ไร้เจ้าของ สองแถวมันจน หน้ามนแอวเลยไม่มอง ขับรถหัวใจลอยล่อง ต้องล็อกประตูเข้า ร้องไห้ เอาละ เพลงเยอะมา